หลังจากที่เสร็จธุระจากทางในเมือง พ่อบ้านก็ได้บอกให้ข้อยออกไปเก็บถั่วไว้ถ้าตำแหน่ยายอ้วนพะนะ ข้อยก็สิได้ออกไปตั่วพี่น้อง ขับรถออกมาบ่ทันได้พอคาวก็มาพ้อรถไอติมพี่น้อง จอดซั้นแล้วล่ะ
ปลาปลาไปขายน้ำกัน นี่เดียวสองนี่นี่
ป๊าดขายดีแท้
ป้า น้ำมันเก่าก็มาเอาแต่ถังถังก็เอาไปสองใบมาล่ะ ถังหนึ่งเอาไปยังมันเช้ามาก็มาเอาเปลี่ยนถังใหม่ กลับไปกลับมา
อย่างที่เอาตังไปสองใบย้ายไม่ได้เข้าใจ
เอาไปขายคุณเบิดเบิดแล้วยังมันเช้ามาเอาใบใหม่
เอารีวิว
ว่าวันนี้ตัดมันขายนั่นดอก มันไปขับมันขายได้เท่าไหร่มันขายเอ สามสี่เดือนหรอวะมันอย่างนั้น เจ็ดแปดหมื่น
ป๊าด ลุยเลย
ลุยเลย
เออคืออุ้ยเราให้เบิดเลยให้เฮ็ดให้ทุกอย่างน่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำให้ทุกอย่างค่ะ
อืม
ให้หมดเลยค่ะหนึ่งพันบาท
อืม
เจ้าไปตอนเช้าตอนเย็นเจ้ากลับมาเจ้าส่งตังค์ หนึ่งพันบาท
อ๋อ อืม
เจ้าจะขายได้เท่าไหร่ก็เรื่องของเจ้า
อ๋อเอาไปก่อนแล้วตอนแรงกลับมามาเอาอันกลับมาส่งเงิน
แมน แมน
อ๋อ
พอแต่ได้มาแล้วก็ยัดเข้าปากซั้นล่ะพี่น้อง แนวมันแซ่บเนาะ ทั้งเย็นทั้งหวานแซ่บขนาด ฮอดทางแวะ ทางไปนาก็เป็นทางลูกรังเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอด ลาดยางอยู่เพิ่นอยู่ ขรุขระขรุขระไปกันเลย ป๊าด เข้า เข้าน้ำท่วม ลบลบลบ เออ ดี เลาะมาเรื่อยๆก็จนว่ามาฮอดนาแล้วพี่น้อง ยายอ้วนก็สิพาพี่น้องลงไปเก็บถั่วเพื่อจะไปตำกินใส่เที่ยงเนาะพี่จ้า ไปกันเลยไปเก็บถั่ว อุ้ยหญ้ากันแท้ก็รกเนาะพี่น้องจ้า อุ้ยนกก็บินออก อู้หลายคักนกก็ได้เนาะ มาถึงแล้วเก็บถั่วกันเลยจ้า
โอ้มีแก้วเดียวนะ ไม่ได้มาเก็บหลายมือ เก็บถั่วกัน นี่มันหัวอะไรจังหวะเกี่ยวเนาะ จังหวะมันเป็นไร บอกว่าอะไรเนาะ
อืม
ไปดีไปครับพี่สาวมันมีหมองได้กับพี่วนแบบ ไม่ปวดอะไร มันมีหมองเตี้ยด้วย
คือกันเนี่ย
มันเตี้ยต้องมองมัน
เพื่อน เดี๋ยวต้องมองบวก
ไม่ติดยาเป็น
มันเป็นหมอง
มองไว้หยัง น้ำยา น้ำยาควันใหม่ อืมงามอยู่เธอได้เบิดแล้วนี่ อืม อืม เออแม่นแม่น อืม โอ้ ชมข้าว
สวัสดีจ้าพี่น้องนี่ยายอ้วน มาเก็บถั่วพี่น้องถั่วที่พ่อบ้านมันปลูกไว้ บ่หลายบ่หลายต้นหรอกจ้าเนี่ย บ่หลาย บ่ได้มาเก็บหลายมือแล้ว ย่างไปตัดหญ้าอยู่ทางนั้นโนนศิลาเลยบ่ได้มาเก็บ เอ้ย ถั่วแบบปลอดสารพิษเลยเด้พี่น้อง ปลอดสารพิษเลยคือ กินได้เลยจ้า กินได้เลยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่อหย่าง ปลูกธรรมชาติ แล้วก็หวานมากเลย เพราะว่าไม่ได้ออกมาหลายมือแล้วแบบ พาพากันไปตัดหญ้าอยู่อยู่ โนนศิลานะ พี่น้องมันเขาทางพุ่นโอ้ย น้ำผุดน้ำพุด น้ำไหล ปีนี้เขาผู้ใดก็สิงามเหมือนกันเหมือนล่ะเนาะ เก็บถ้วยแล้วก็ ยางไปเมืองน้อใหม่ก่อนนั่นพี่น้อง ยางเมืองน้อใหม่ก่อนนั่นก่อนปะ มีพอจักนอปะ บ่ได้มาเก็บลายมือมันมันแบบเป็นเมื่อใดที่ว่ามันมันอวบเราจะอ้วนกับบ่ได้เก็บ เรือไว้ทาให้เห็น เรือไว้ทา ทาเอาพันธุ์มันเนาะ นี่เราก็ปลูก ปลูกอีกแต่มันได้มาเสียหญ้าดิ เพราะว่าหญ้าเวียกทางนั้น หญ้าเวียกทางโน้นจิลาอยู่ ตอนพี่น้องตอนเขาหลายเขาเขาหน้าบ้าน น้ำย่างไหล ยานย่างเดียวยานล่มเขา เขางามโพด แล้วมึงน้ำใหม่จากเช้าก่อนมันมีจากนอปะ คืออย่าง จอกว่ะ ทำไมคือสิบ่เกิดเลยเนาะ ว่าปะ
เริ่มแล้วเริ่มสิล่มแล้ว
น้ำใหม่บ่เกิดแล้วล่ะเนาะ หมดย้ำเกิดแล้วเนาะ เตรียมแล้วเตรียมตีล่มแล้ว
จะ
บ่ได้มาโดนยายวันบ่ได้บ่ได้มาน้าโดนแล้วเนาะ โดนแล้ว น้ำห่วยค่ะ ก็ เดี๋ยวทั่วเมียตำพี่น้องเอาทั่วไปตำพูนโยมโยมเพื่อนนนศิลาเนาะหม่องพอบ้านแล้วไปตัดหญ้ากันแท้นาโยมก็สิตัดลายมืออยู่เพราะว่า บ่ได้ บ่ได้เป็นเวียกหนาเดียวเนาะ ทั้งทั้งหาเงิน ทั้งหาเงินทั้งเฮ็ดเวียกอะ แล้วมื้อใดบ่แล้วจังว่าจะได้โค้งขึ้นมาหน้าทงนี้อีกเนาะ มื้อนี้ก็ได้หลายพี่น้องถั่วสดๆของเรา ปลูกไว้ตามคันแทนาเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมคลิปนะบ๊ายบาย